สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะครับในเดือนนี้นะครับมีเหตุการณ์พิเศษที่สำคัญมากเลยนะครับเนื่องจากว่ามีฤกษ์มงคลเป็นมหาโภคทรัพย์นะครับซึ่งอาจารย์ได้ตรวจดวงชะตาประจำเดือนเนี่ยก็ได้เห็นเหตุการณ์พิเศษนี้นะครับจะตรงกับวันที่ 6 เดือน 6 ในทางจันทรคติปี 66 พอดีเลยในเรื่องของเลข6เนี่ยครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากเลข 6 เปรียบเสมือนเป็นโภคทรัพย์นะฉะนั้นวันที่มันมาตรงกันพอดิบพอดีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นวันพิเศษมากๆแล้วก็มีเหตุการณ์พิเศษถึง 6 อย่างอีกเหมือนกันนะครับซึ่งจะหาเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยอาจารย์ลองตรวจแล้วนะครับไปล่วงหน้าอีก 30 ปีก็ยังไม่เกิดขึ้นอีกนะครับแล้วมีครั้งเนี้ยที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 6 เดือน 6 ทางจันทรคติก็คือวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับ โดยเหตุการณ์นี้นะครับเหมาะแก่การประสิทธิกำลังมหาครุเทวาเรียกว่าเป็นครูของเทวดาครูของพรหมเทพต่างๆประสิทธิกำลังให้กับตัวเรานะครับเป็นการเชิญยานเทพยานครูต่างๆนะครับมาประสิทธิให้กับตัวเราส่งเสริมเกื้อหนุนให้เกิดมหาโภคทรัพย์ต่างๆโชคลาภความสำเร็จความสิริมงคลสำเร็จสมปรารถนานะครับโดยมี 6 เหตุการณ์อะไรบ้างนะครับมีอย่างนี้ เหตุการณ์ที่1เนี่ยนะครับในวันนี้เป็นวันจันทร์เพ็ญราชาฤกษ์ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลยเหตุการณ์ที่2เนี่ยมีเกณฑ์พิเศษทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าจันคุรุสุริยานะครับ จันคุรุสุริยาเนี่ยครับเป็นเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าบุญกุศลหนุนนำหรือคนที่มีบุญญาธิการจะมาเกิดบนโลกมนุษย์นะใครที่มีเกณฑ์จันคุรุสุริยาเนี่ยมักจะเป็นเจ้าคนนายคนมีความเจริญรุ่งเรืองสำเร็จสมปรารถนานะครับเหตุการณ์ที่3เนี่ยนะครับมีดาวคู่มิตรที่ทรงกำลังกันสูงสุดเลยนะเป็นดาวพิเศษที่ส่งกำลังแบบคู่มิตรคู่มิตรคือส่งเสริมเกื้อหนุนเกื้อกูลต่อกันนะครับเหตุการณ์ที่4นะครับดาวพระอาทิตย์มีตำแหน่งคุณภาพเป็นถึงมหาอุดเลยโดยที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชีวิตทุกชีวิตบนโลกใบนี้ได้กำลังพิเศษก็คือมหาอุดเป็นจุดสูงสุดเป็นจุดส่องสว่างที่สุดนะครับในดวงชะตาเลยทีเดียวซึ่งโดดเด่นมากๆเหตุการณ์ที่5นะครับก็คือดาวพฤหัสเป็นประธานสุภเคราะห์เลยในทางโหราศาสตร์เป็นตัวแทนของครุเทพเทวาต่างๆเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนของความเป็นสิริมงคลต่างๆซึ่งดาวพฤหัสนี้นะครับย้ายราศีตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนแต่พอย้ายแล้วเนี่ยไปอยู่ในราศีทวาร แล้วก็ได้คุณภาพพิเศษที่เรียกว่าราชาโชค นี่เป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับที่อาจารย์ตรวจเช็คไปล่วงหน้าอีก30ปีก็ไม่มีเหตุการณ์ไหนเท่าเหตุการณ์นี้นะครับเหตุการณ์ที่6นะ เป็นวันธงชัยนะครับในกาลโยคใหม่ที่เพิ่งเถลิงศกเมื่อวันที่16เมษายนเป็นต้นมาพอเถลิงศกเสร็จปุ๊บ ในวันที่6นี้เป็นวันจันทร์เพ็ญแรกและเป็นวันธงชัยด้วยแล้วมีเกณฑ์พิเศษทางโหราศาสตร์ที่มีเพชรฤกษ์และมหาฤกษ์ในวันเดียวกันด้วยนะครับเพชรฤกษ์ในทางโหราศาสตร์เนี่ยเหมาะแก่การประสิทธิสวดเจริญพุทธมนต์หรือเป็นการลงอาถรรพ์ถอนอาถรรพ์ฝังอาถรรพ์ทำพิธีทางไสยเวทนะครับประสิทธิกำลังต่างๆตรงนี้เหมาะสมมากส่วนเรื่องของมหาฤกษ์เนี่ยเป็นฤกษ์มงคลพิเศษ ที่สามารถทำความมงคลให้เกิดขึ้นในทุกๆด้านนะครับซึ่งในวันนี้อาจารย์ก็จะทำพิธีแบบโบราณเลยนะครับจะมีการสวดพุทธาภิเษกถึง2ครั้งนะครับครั้งที่1เนี่ยเวลา 10:09 น.นะครับเป็นฤกษ์จันทรุสุริยาที่จะมีการสวดเจริญพุทธมนต์พิเศษนะครับให้เกิดความมงคลให้เกิดสิริมงคลให้เกิดความสมปรารถนานะครับและอีกฤกษ์หนึ่งนะครับเวลา 20:43 น.นะครับก็เป็นราชาฤกษ์นะครับก็จะทำพิธีพุทธาภิเษกนะอันนี้ก็จะเป็นการสวดมนต์คาถานะเป็นชุดมนต์คาถาเกี่ยวกับโชคลาภโภคทรัพย์เมตตามหานิยมประสิทธิกำลังให้แต่ละคนที่ร่วมพิธีนะครับและมีการเบิกเนตรยานครูยานเทพประสิทธิกำลังมหาครุเทพเทวาเนี่ยให้แต่ละคนทีละคนเลยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้าร่วมพิธีในวันนี้เป็นมงคลฤกษ์มหาโภคทรัพย์นะครับจะมีการประสิทธิกำลังครุเทวานะครับเพื่อที่ให้ส่งเสริมเกื้อหนุนดวงชะตาของเราเนี่ยให้เกิดความโชคดีมีโชคลาภมีความสำเร็จสมปรารถนานะครับใครสนใจก็ติดต่อ LINE @OpenDown หรือโทรมาที่ 0863366390 นะครับ
ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของครูอาจารย์ สรรพวิชาและความเป็นสิริมงคลทั้งมวล ในทางโหราศาสตร์ ถูกจัดให้เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ จะโคจรได้ตำแหน่งคุณภาพที่พิเศษ เป็นตำแหน่งราชาโชค โดยเริ่มตั้งแต่ 19 เมษายน 2566 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 ให้คุณสูงมาก เมื่อดวงดาวส่งกำลังเป็นมงคลให้คุณมากในดวงชะตา ทุกลัคนาต้องน้อมรับกำลังเข้ามาประสิทธิใส่ตน ตามหลักวิชาโบราณ ราชาโชคหมายถึง คราวที่จะต้องเป็นใหญ่ คราวดีจะเป็นผู้มีอำนาจวาสนา มียศศักดิ์ มีทรัพย์สิน มีความโชคดี มีเกียรติยศชื่อเสียง การงานจะก้าวหน้า เป็นที่นิยมชมชอบ รักใคร่โปรดปรานต่อคนหมู่มาก ต่อเจ้านาย มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู ดังบทกลอนที่ครูโหรได้รจนาไว้ว่า ราชาโชค โดดเด่น ฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง พิธีเชิญมหาครุเทพเทวา ประสิทธิ์กำลังมหาเทพฤาษี ผู้เป็นครูของเหล่าเทวดาทั้งปวง เป็นครูแห่งสติปัญญา ความรู้ พลังญาณพิเศษ เมื่อดาวพฤหัสมีคุณภาพเป็นราชาโชค จะยิ่งมีอานุภาพมาก มีกำลังส่งเสริมเกื้อหนุนดวงชะตา ดึงบุญกุศลวาสนาหนุนนำ เจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภ สำเร็จสมปรารถนา แก้ไขสิ่งติดขัดด้วยกำลังครู ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ พระเวสศักดิ์สิทธิ์ จารอักขระยันต์พร้อมเชิญยานครูประสิทธิ ให้เป็นสิริมงคล เพื่อการสักการะบูชา ขอพรความสำเร็จประจำวัน เฉพาะบุคคลตามพื้นดวงชะตา ในวันจันทร์เพ็ญที่ 6 พฤษภาคม 2566 เป็นมหาฤกษ์มงคลราชาฤกษ์ สนใจติดต่อจองด่วนจำนวนจำกัดได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390
ลัคนาเมษพฤษภาคม 2566 นะครับ ชาวลัคนาเมษเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะครับ ตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยดาวอังคารจะมีการย้ายราศีแต่มีตำแหน่งเป็นนิจในทางโหราศาสตร์เนี่ยหมายถึงลดน้อยถอยลงนะครับ ซึ่งไปอยู่ในเรือนพันธุนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้จะส่งผลให้ชาวลัคนาเพศเนี่ยมีความปล่อยวาง มีความ ผ่อนคลายจากสิ่งที่รบกวนจิตใจมานานจากสิ่งที่เป็นกังวลวิตกกังวลนะบางคนจะได้เหมือนยกภูเขาออกจากอกบางคนรู้สึกว่าปลดเปลื้องอะไรบางอย่างภาระอะไรบางอย่างจบสิ้นหมดสิ้นไปนะครับจะเกิดความดีงามเกิดความมงคลนะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือนะครับเพื่อนร่วมงานผู้ใต้บังคับบัญชาหรือบริวารก็ให้การยอมรับตรงนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับและที่สำคัญมีดาวพฤหัสนะครับเป็น ประธานสุภเคราะห์เนี่ยมากุมลัคนาอยู่ด้วยนะเรียกว่าเป็นความเป็นสิริมงคลต่างๆเลยยิ่งถ้าใครนะครับในอายุจรของปีนี้ดาวพฤหัสเป็นสีจรนะหรือเป็นมูลจรยิ่งโอ้โหยิ่งดีมากเลยนะครับ ในเรื่องการเงินเนี่ยนะครับชาวลัคนาเมษเนี่ย เจ้าเรือนการเงินคือดาวพระศุกร์นะครับตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยดาวพระศุกร์ก็ยังเป็นเกษตราธิบดีอยู่เกษตราธิบดีหมายถึงความหนักแน่นมั่นคงนะครับแล้วพอวันที่4พฤษภานะครับจะมีการเดินหน้านะเดินหน้าอย่างรวดเร็วเลยคือการเสิร์ชในทางโหราศาสตร์คือเดินหน้าอย่างรวดเร็วไปในภพศาสตร์ชะนะครับแล้วสัมพันธ์ถึงลัคนาด้วยนะครับบางคนเนี่ยจะมีโอกาสนะครับเซ็นสัญญาอะไรเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเซ็นสัญญารับคอมมิชชั่นเซ็นสัญญาซื้อขายเซ็นสัญญาอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาดีดีทีเดียวนะครับบางคนได้รับคอมมิชชั่นบางคนได้ขายทรัพย์สินเป็นเงินมาหมุนเวียนนะบางคนไปเซ็นสัญญาเงินกู้นะได้เงินกู้เข้ามาอัดฉีดในธุรกิจทำงานได้หรือใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับก็มีโอกาสเสี่ยงโชคสำเร็จประสบความ ตามปรารถนาได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับเรียกว่าสมปรารถนาการเงินดีทีเดียวในเดือนพฤษภานะครับ การลงทุนนะครับในเดือนนี้เนี่ยนะครับการลงทุนชาวลัคนาเมษสามารถเลือกลงทุนได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะใครที่สนใจออมเงินในหุ้นนะลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับให้เลือกธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไปนะครับธุรกิจโลจิสติกหรือธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศธุรกิจพลังงานพวกนี้นะครับจะทำกำไรได้ดีทีเดียว คริปโตเคอเรนซีนะครับใครอยากออมเงินในระบบคริปโตเคอเรนซีสกุลเงินดิจิตอลต่างๆนะครับก็ให้เลือกลงทุนสกุลเงินเนี่ยที่มีชื่อเสียงนะครับจากฝั่งจีนรัสเซียหรือเกาหลีญี่ปุ่นพวกนี้ได้หมดเลยจะสามารถทำกำไรได้ดีให้เน้นการทำกำไรแบบระยะสั้นนะครับจะทำกำไรได้ดีทีเดียว ส่วนใครอยากจะเริ่มต้นนะครับทำธุรกิจสร้างแบรนด์หรือไปซื้อธุรกิจแฟรนไชส์นะครับในเดือนนี้ให้เริ่มต้นกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความงามสวยงามเครื่องประดับนะครับจิวเวลรี่อะไรต่างๆจิวเวลรี่หรูหราก็ได้ตรงนี้ก็จะยิ่งทำกำไรได้ดีทีเดียวนะครับ
มหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร บูชาองค์มหาเทพเทวดาทั่วจักรวาล เหล่าเทพเทวดาคอยอนุเคราะห์ คิดการสิ่งใดเทวดาส่งเสริมช่วยเหลือให้สมดังปรารถนาทุกประการ บัณฑิตชาติใดบูชาและอุทิศทักษิณาแก่เหล่าเทพเทวดา
เทพเทวดาเหล่านั้นย่อมบูชาตอบ ย่อมอนุเคราะห์บัณฑิตชาตินั้น ดุจมารดาอนุเคราะห์บุตรผู้เกิดแต่อก เมื่อเทพเทวดาอนุเคราะห์แล้ว ย่อมพบเห็นแต่ความสุขความเจริญทุกเมื่อ สนใจบูชามหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร ติดต่อได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390
การงานนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยนะครับชาวลัคนาเมษเนี่ยเจ้าเรือนการงานคือดาวพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ภพลาภะ หมายถึงการงานจะมีโอกาสดีๆมีความสำเร็จสมปรารถนาการงานมีความก้าวหน้านะครับมีผู้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือมิตรบริวารกัลยาณมิตรนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาผู้อยู่เหนือบังคับบัญชาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับเรียกว่าโดดเด่นทีเดียวนะใครที่มีโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆใครจะทำอะไรในเดือนนี้มีโอกาสสำเร็จได้เซ็นสัญญาได้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้เกิดความร่วมมือนะเกิดการค้าใหม่ๆเกิดเครดิตขึ้นในผลงานนะใครที่เป็นพนักงานประจำนะครับก็ให้มุ่งเน้นการนำเสนอผลงานนำข้อมูลต่างๆที่เคยมีเป็น reference นะนำมาทำเป็นชุดนำเสนอ presentation นะเน้นความแน่นของข้อมูลเน้นข้อมูลเยอะๆอย่างนี้นะครับก็จะถือว่าเกื้อกูลดวงชะตาการงานส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับให้เน้นการพูดคุยเน้นการเจรจาเน้นการไปพบปะพูดคุยนะเชื่อมโยง connection ต่างๆอันนี้ถึงจะดีนะครับเกื้อกูลดวงชะตาการงานนะ เรื่องความรักนะครับชาวลัคนาเมษเนี่ยคนที่มีคู่อยู่แล้วนะถือว่ารักหวานชื่นดีนะดาวประจำตัวของคู่รักก็คือดาวพระศุกร์ก็เดินดีมีกำลังนะครับแล้วก็เสิร์ชเดินรุดหน้าอย่างรวดเร็วในเดือนนี้จะเดินรุดหน้าไปถึง2ครั้งเสิร์ชถึง2ครั้งย้าย2ราศีนะใครที่มีคู่อยู่แล้วก็มีความรักใคร่หวานชื่นส่งเสริมเกื้อกูลกันดีนะครับส่วนคนที่ไม่มีคู่นะในเดือนนี้ก็มีโอกาสพบเจอปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยนะครับเจอขึ้นมาจากการเดินทางหรือจากเพื่อนแนะนำให้เราได้มีเพื่อนคุยเป็นคนคุยให้โลกเป็นสีชมพูดีกว่าเหงาอยู่คนเดียวนะครับ เรื่องสุขภาพนะครับชาวลัคนาเมษเนี่ยให้ระวังเรื่องความร้อนเรื่องฮีทสโตรกเรื่องไข้นะครับเพราะบางทีไปตากแดดมากเข้าห้องแอร์ออกห้องแอร์อากาศร้อนเย็นร้อนปวดหัวเครียดหรือว่าเป็นไข้หวัดนะไข้แดดอะไรต่างๆให้ระวังเอาไว้นะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับชาวลัคนาเมษในเดือนพฤษภาคมนี้อาจารย์แนะนำให้ปิดทองพระประธานนะที่วัดไหนที่เขามีให้ปิดทองเราก็นำแผ่นทองคำเนี่ยนะครับไปปิดทองถวายเครื่องหอมดอกไม้นะน้อมจิตอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรและฝึกอุทิศบุญแบบ358นะครับซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจว่า358เป็นยังไงอาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะนะครับกดที่ playlist ธรรมะธรรมนิมิตนะ EP ที่8ไปฟังดูแล้วก็ฝึกทำกันทุกวันเลยมันจะเกื้อกูลดวงชะตานะครับอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร เลขมงคลนะครับ เตรียมให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนส่วนใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคอยากนำไปเสี่ยงโชคก็ได้นะก็ให้ติดตามรายการเกี่ยวกับเสี่ยงโชคโดยเฉพาะที่อาจารย์เตรียมไว้ให้นะครับในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะไปกดที่ playlist ไปดูที่หมวดโชคลาภนะครับก็จะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวมีรายการวงล้อเสี่ยงทายมีรายการโชคใหญ่เงินทับตัวดูทุกรายการเสร็จแล้วจะนำเลขมา mix and match ในช่วงเลขมงคลนี้ก็ได้หรือใครจะไปดูเลขปฏิทินอาจารย์อีกนะมีปฏิทินฤกษ์มงคลเนี่ยแจกกันตั้งแต่ต้นปีนะมีเรียกว่าโอ้โหเข้า6ตัวก็มีเข้า3ตัวนะใครเป็นสายเสี่ยงโชคก็นำไปใช้กันได้นะครับส่วนเลขมงคลเตรียมไว้ให้เนี่ยใช้ตลอดทั้งเดือนจะเป็นวันเซ็นสัญญาจะเป็นวันส่งลูกเข้าโรงเรียนอะไรตามสะดวกเป็นมงคลตัวเลขนะครับ15678ปี 256 ดาวหลัก4ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ Line @OpenDown หรือโทรมาที่ 0863366390
ได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390